วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่วัดล่างบางปะกง ฉะเชิงเทราเล่นเรื่องยุพราชบากไฝ เพชรน้อยกับพิษณุ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ ยุพราชบากไฝไหมหรอ
เออ
ใช่ ใช่ไหม
อ่ะอ่ะ
กระผมนั้นบุกไปทุกตำบล ไม่ว่าถนนหรือซอยไหน
อืม
ตอนแรกเกือบจอดแทบถอดใจ ตลอดเหงื่อไหล ตลอดแล ไอ้เค ชาละวันคนเขาหวันผวา
เออ
ทุกคนสายหน้ากันทั้งนั้น แต่มีหนุ่มหนึ่งใจถึงจริงนั้น
ฉันก็กล่าว
มาอาสากันช่วยแก้ เขามาคุยโข ว่าโอเค ต่อให้โคตรไอ้เค ก็ไม่แทง
สาธุ
มันต้องอย่างนี้ครับ
ของน้องตามฉันมาจ้ะ
นี่เลยนี่เลย
อืม
ครับ
อะไร
อืม
สารพี
พูดไว
อะไรนี่นี่
อะไร
นาที
เกาะติดมึงเกาะอะไรลูกสาวกูมาเนี่ยมันตีหัวแตก
เออเออ คืออย่างนี้จ้ะ
สารพีไปเอากระบวยมาทำไมเนี่ยฮะ
อะไร
เขาเป็นคนดีมีฝีไม้ลายมือฉันเลยพาเข้ามาเป็นคนงานในบ้านนะจ๊ะ
ไม่รู้
มาพามา
ดอกละคนเดียวก็ไหวอยู่แล้ว
เอามาช่วยก็ได้
ปัดปัดเช็ดถูล้างถ้วยล้างชามเนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวมึงพิมพ์ไลน์คุยกันดีกว่ามั้งกูว่า
แม่กระซิบกระซับย้ายกัน
ชื่อทัพจ้าชื่อทัพ
ไอ้ทัพเอ้ย
เป็นเพื่อนกับไก่ทอง
เดี๋ยวมึงอยู่บ่อปลานี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ต้องดูแล้วมึงอยู่เนี่ยมึงสบายมึงกินอิ่มนอนหลับ
นอนหลับยังไง
ก็ดูดิหมาวิ่งเนี่ยอ้วนทุกตัวเลยสบายดีนะ
กูไม่เอากูไม่แย่งหมากูยา
ไหนแล้วดอกรักบุคคลที่เจ้าจะแนะนำว่าปราบจระเข้ได้
บุคคลคนนี้ชื่อว่าไกรทองขอรับ
นี
พวกไกรทอง่รูปงาม
กระผมไก่ทองเองขอรับคุณพระ
พามาจากสัมพานเลย
ฮะ
พามาจากสัมพาน
สามพระโอ้โหมาไกลเลย
กำลัง กำลังโชว์เลยดึงแขนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
กำลังเอาหัวเข้าปากไอ้เข้
เฮ้ยคนละอย่าง
คนละอย่างกัน
ไม่ใช่โชว์แบบนั้นแม่เมียเอ๋ยแนะนำให้เขารู้จักลูกสาวเราเพราะไกรทองจะได้เล็งเห็นรางวัลอันทรงค่า
ท่านไกรทอง ท่านจะไปปราบจระเข้น่ะไม่ได้ไปปราบเปล่าๆนะท่านจะมีสิ่งของที่ล้ำค่าที่สุดก็คือแก้วตาดวงใจของเราถ้าหากว่าท่านปราบจระเข้ได้ เราจะยกลูกสาวเราตะเภาแก้วให้เป็นของขวัญกับท่านนะจ๊ะ
อืม
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวครับ
คนกลางได้นะคนริมของกูนะ
ผมสัญญาว่าผมจะปราบมันให้ได้ขอรับ
เจ้า จงผ่านพ้นด่านอาเพศให้หลวงพ่อเพชรคุ้มภัย
สาคู
สาธุ
สารวันจงดับให้เจ้ากลับมาได้ รางวัลมีให้เต ยงแห่
เจาะจงตรงใจ มากมายดีจังเพราะความหวัง คือเจ้า
ขอรับคุณพระ
จะมอบคนงามเสียให้ตามเป็นเงา
ฝากความหวังด้วยนะ
โดยที่ไม่ ต้องเฝ้า ชะแง
ท่านจงช่วยน้อง
โอ้
รอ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 
ดู ดูไม่หน่อยดูไม่หน่อย
รอรอ
ขอใหม่นะ
คุณพระดูแลเป็นพิเศษเลย
ท่านจงช่วยน้องไกร
ลูกรักนะนะ
กูชักหมั่นไส้ซะแล้ว
ทองจงนำพาน้องขึ้นน้ำเถิดนะ
ไอ้กูถีบคนพระได้ไหมนะ
เรานี้ ว่าไง จงใช้
เฮ้ย
ปัญญา
เฮ้ยไอ้ไอ้หนู
โอ๊ยคุณพระมานี่
แม่
เฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ต้องหวีกูก็ได้
ดีลูก ท่านอย่า ช่วยชา น้ำแช่
ผมรับอาสา
ไปลูกไปไป
ต้องหน้าเสียงรับรองไม่เลี่ยง
จัดการเลย
เลวใด
เอาหายท้องเอา
ท่านคือนายจ้างจงวางใจ
เอาไปไม่ต้องห่วงพี่
จะไม่เพ้อภัย ยอมแพ้
ถึงตายข้าต้อง ขอร้องสักครั้ง หากลูกท่านยังไม่ตาย
พี่ไปกับผม
จะพาขึ้นฝั่ง
เออ
ถวาย ถึงจะเป็นตาย แล้วแต่
ข้าไม่โจเล
ไปท่าน้ำหรือเปล่า
คิดเรลวน ข้าต้องทบทวนวิชา ที่วัดลิงขบ พบผู้ค่า
จ๋าจ๋า
ทบทวนวิชา ช่วยแชร์ ไม่หายหันเหจะปราบไอ้แค่ให้เฮียนความคิด
ได้
ไม่เปลี่ยนผันแป
เดี๋ยวกูพาไป
อาจารย์เก่ง
ร
เออ
ออกนะเดี๋ยวจะโต้ลม
ได้ครับ
มันจะเช้าคนอื่นเขา
ผมฝากพี่ไว้ได้ไหมล่ะ
ได้ได้
หมื่นเดียวเองเดี๋ยวผมฝากพี่ไว้
มือเดียวอาจจะเองพอจะเก็บเก็บไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
เรือผมชื่อว่าเรือมาลัยดอกรัก
มาอะไรดอกรัก
ครับผม
มาอะไรดอกรักนะมาอะไรดอกรัก เออ
เฮ้ย
มีมาอีกไหมเนี่ย
มีมีสามลำเองเหรอ
รับ อะ